อื่นก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆเราก็ฉีกใส่กระบอกนะครับ
โย่ละเว้ยเพื่อนไอ้ฉันมันก็เป็นแบบเนี้ยแหละไอ้ฉันเป็นแบบเนี้ยแหละฉันก็ชอบคิดอะไรเฮ้ยที่ตรวจโควิดเอามาสลับได้ไหมวะเอามาสลับได้ไหมวะเวลาตรวจแล้วจะได้ไม่ขึ้นผลจะได้เป็นลบไงล่ะแต่ตอนเนี้ยผลของฉันที่ตรวจเนี่ยฉันไม่บอกหรอกไปศึกษาเอาเองก็แล้วกันศึกษาเองก็แล้วกัน
ที่ตรวจเอาไว้นะครับผม จากนั้นเราก็ ดูดนะครับ เยี่ยวนะครับขึ้นมานะครับ แล้วเราก็หยอดลงไปนะครับผม สักเล็กน้อยนะครับผม
นะ ตรวจให้ดูตรวจให้ดูตรวจให้ดู
หรือเราจะนำที่ตรวจโควิดมาสลับก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ
บางคนเห็นหน้าฉันอะเห็นหน้าฉันอะก็ต้อง แน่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 ฉันน่ะจะต้องดูดแน่แน่ดูดแน่แน่
เพราะว่าที่ตรวจโควิดมันมันจะไม่เขียนคำว่าเมทแอมเฟตามีนไอ้เมทเฉยๆนะครับ
แล้วฉันอะมันเป็นท่าทางแบบเนี้ยมันลอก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 
เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันไม่เหมือนกันนะครับผม
ทำอะไรลอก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 อยู่ไม่สุขอยู่ไม่สุข หุนหันพลันแล่นหุนหันพลันแล่นก็ฉันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วล่ะฉันน่ะเป็นตั้งแต่เด็กแล้วล่ะมันอยู่ที่สถานการณ์อยู่ที่อารมณ์
มันจะเขียนว่าเมดการ์ดนะครับเมดการ์ดทำไมวะ ฉี่ม่วงไหมครับฉี่ม่วงไหมครับฉี่ไม่ได้หมายความว่าม่วงนะครับ
อยู่ที่สิ่งแวดล้อมอยู่ที่สิ่งแวดล้อมบางสิ่งแวดล้อมฉันก็ไม่เป็นฉันก็จะนิ่งฉันก็จะนิ่ง
มันจะขึ้นแถบไหมครับ อ๋อท้องนะครับ ท้องนะครับแบบนี้ครับ
บางสิ่งแวดล้อมฉันถึงจะเป็น
แบบนี้ท้องครับท้องครับ
อยู่ที่บ้านบางบ้านเลยฉันก็เป็นอยู่อีกบ้านเลยฉันไม่เป็น
โอ้ท้องแล้วไปแล้วครับผม แบบนี้ท้องครับ ไม่ไหวแล้วหน้าหนึ่ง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 หน้าหน้าหน้าหนึ่งหน้า
เมทัล Methylphenidate กับเมทแอมเฟตามีนมันต่างกันนะเว้ยเฮ้ยไปศึกษามาใหม่ไปไปศึกษามาใหม
หน้า หน้าหนึ่งห่น้า